สวัสดีครับ พบกับบั๊บอ่านมาเล่าใน คลิปที่ สิบหก เรายังคงอยู่กับหนังสือผู้ชายมาจากดาวอังคาร ผู้หญิงมาจากดาวศุกร์นะครับ ความแตกต่างของผู้ชายผู้หญิง ยังคงดำเนินต่อไป ในวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของการรับมือกับความเครียด ที่แตกต่างกันระหว่างผู้ชายกับผู้หญิง ถึงขนาดที่เรียกได้ว่าผู้ชายเนี่ยเป็นมนุษย์ถ้ำและผู้หญิงเป็น สาวช่างเจรจานะครับ ความแตกต่างในเรื่องของการรับมือในความเครียดเนี่ย เมื่อเราเข้าใจความแตกต่างแล้ว เราก็ไม่จะไม่เกิดการเข้าใจผิด เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างในเบื้องต้นกันก่อน ผู้ชายเนี่ยโดย ทางกายภาพ ถูกสร้างมาไม่เหมือนผู้หญิง มีแนวโน้มที่จะคิดได้ทีละเรื่อง เอ่อ ไม่ ไม่ ไม่เหมือนผู้หญิงที่คิดได้หลายเรื่องในเวลาที่ เดียวกันนะครับ ทำเป็น multitasking ทำงานหลายอย่างได้ อันนี้เนี่ย เอ่อ หนังสือไม่ได้พูดถึง แต่ผมนึกถึงเรื่องที่เคยอ่านว่า เอ่อ มันมีงานวิจัยอยู่งานหนึ่งที่พูดถึง เอ่อ เส้นประสาทความเชื่อมโยงระหว่างสมองซีกซ้ายและซีกขวาของผู้หญิงเนี่ย มีเส้นประสาทที่เชื่อมโยงกันหนาแน่นกว่าของผู้ชาย นั่นอาจจะเป็นเหตุที่ทำให้ผู้หญิง มี เอ่อ สามารถคิดและทำได้หลายเรื่องในเวลาเดียวกัน และอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้เห็นตัวอย่างได้ว่าทำไมผู้หญิงเนี่ยถึงเป็นเพศที่สามารถจับโกหกได้ดีกว่าเพศชาย เนื่องจากว่าเวลาที่ผู้หญิงฟัง เล่ากับคนเล่าเรื่องหรือพูดให้ฟังอธิบายเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสีหน้าแววตาท่าทางน้ำเสียงเนี่ย จะถูกจับรับรู้ได้ตลอด ในขณะที่ผู้ชายมีแนวโน้มที่จะฟังเนื้อหาของสิ่งที่พูดมากกว่า และนั่นอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ เอ่อ นักสืบหรือแม้กระทั่งตำรวจที่ คอยจับโกหกเนี่ยบางทีเจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นผู้หญิงนะครับ ความแตกต่างที่ผู้ชายคิดได้ทีละเรื่อง ในขณะที่ผู้หญิงคิดได้หลายเรื่องเนี่ยมันทำให้ เวลาที่ผู้ชายมีเรื่องอะไร กังวลใจเนี่ยเขาจะคิดได้เพียงแค่ทีละเรื่อง บางครั้งการจัดการความเครียดของผู้ชายจึงเป็นในลักษณะที่ดึงความสนใจเบี่ยงเบนความสนใจจากเรื่องที่เครียดเนี่ย ไปเป็นเรื่องอื่นที่ทำให้ลืมไป อันนี้เป็นวิธีการหนึ่งในการรับมือความเครียด เช่นดูกีฬาหรือว่าอ่านหนังสือพิมพ์ เพื่อที่จะให้ลืมเรื่องเครียดนี่คือวิธีการของผู้ชาย แต่ในขณะเดียวกันนอกจากลืมเรื่องเครียดแล้วถ้าในกรณีที่ไม่สามารถที่จะแก้ไขหรือคิดให้ออกคิดให้ตกภายในในคราวเดียว ก็จะ พักผ่อนเป็นช่วงๆดูกีฬานะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาต้องการที่จะ คิดหาทางออกให้ได้เนี่ย ผู้ชายจะมีลักษณะของการเข้าถ้ำคืออยู่เงียบๆคนเดียว เพื่อที่จะ เพ่งความสนใจไปที่ประเด็นปัญหาเพื่อที่จะหาทางออกนะครับ การที่ผู้ชายเข้าถ้ำเนี่ยเป็นเพราะผู้ชายไม่สามารถที่จะทำอะไรได้หลายเรื่องในเวลาเดียวกัน จึงต้องเข้าไปอยู่เงียบๆและคิดทีละเรื่องทีละเรื่อง และนอกเหนือจากเรื่องของของลักษณะการรับมือกับความเครียดโดยการคิดทีละเรื่องแล้วเนี่ย วัฒนธรรมของชาวดาวอังคารที่ผู้เขียนเปรียบเปรยไว้เนี่ยว่าผู้ชายมาจากดาวอังคารเนี่ยวัฒนธรรมการพูดถึงปัญหาเนี่ยคือ มีเพียงสอง วัตถุประสงค์วัตถุประสงค์ที่หนึ่งก็คือขอคำปรึกษา จากเอ่อเพื่อนด้วยกัน นะครับ แต่การขอคำปรึกษาเนี่ยหมายถึง เมื่อตัวเองคิดเข้าไปในถ้ำแล้วตัวเองคิดไม่ออก ถ้าไม่จำเป็นจริงๆจะไม่ขอคำปรึกษาเพราะการขอคำปรึกษาเนี่ยมองว่าเป็นการรบกวน เอาปัญหาของตัวเองไปให้คนอื่นถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็จะไม่รบกวนคนอื่นนะครับ วัตถุประสงค์ข้อที่หนึ่งของการพูดถึงปัญหาของผู้ชายคือขอคำปรึกษาวัตถุประสงค์ข้อที่สองก็คือการกล่าวโทษหรือตำหนิ เพื่อที่จะบอกว่าเออมันมีความผิดพลาดอะไรในปัญหานี้นะครับนั่นคือ วัตถุประสงค์เพียงสองข้อ ที่เพศชายจะพูดถึงปัญหานะครับขอคำปรึกษาหรือกล่าวโทษ ทีนี้เราไปดูความแตกต่างในความเป็นผู้หญิงและก็การรับมือกับความเครียดของเพศหญิงบ้าง ผู้หญิงเนี่ยมีความเป็นแม่สูงเพราะฉะนั้นจึงโดยสัญชาตญาณมีลักษณะของการดูแล การดูแลเนี่ยหมายถึงดูแลสภาพจิตใจด้วยนะครับการคุยถึงปัญหาเนี่ยมันเป็นการแสดงออกซึ่งความรักเวลาที่เพศหญิงเล่าปัญหาให้กับเพื่อนผู้หญิงด้วยกันฟังเนี่ย มันเป็นลักษณะของการแสดงออกซึ่งความไว้เนื้อเชื่อใจและยอมรับ ให้เธอเข้ามามีส่วน ในชีวิตฉันรับรู้ปัญหาฉันคือ เล่าปัญหาให้คนอื่นฟังเนี่ยเป็นการแสดงออกซึ่งความไว้เนื้อเชื่อใจ ให้เธอได้มีส่วนร่วมในโลกของฉัน ไม่ใช่ในเรื่องของการเอาปัญหาไปให้คนอื่นและเป็นการรบกวนนี่เป็นมุมมองที่แตกต่างจากฝ่ายชายนะครับ นอกจากการ พูดถึงปัญหาเป็นการแสดงออกซึ่งความรักไว้วางใจเพื่อให้คนอื่นเข้ามามีส่วนอยู่ในโลกของเราแล้วเนี่ย การพูดถึงปัญหาเนี่ยเป็นการแบ่งปันอารมณ์ความรู้สึกซึ่งเป็นลักษณะของการดูแลสุขภาพใจสุขภาพจิตด้วย เพราะฉะนั้นการพูดถึงปัญหาเนี่ยจึงไม่จำเป็นเลยที่จะต้องมีข้อสรุปของปัญหานะครับ แต่เป็นการพูดถึงปัญหาเพื่อมีวัตถุประสงค์ของการแลกเปลี่ยนเข้าใจอารมณ์ความรู้สึก ทีนี้ความแตกต่างในเรื่องของการรับมือของความเครียด ของผู้ชายและผู้หญิงเนี่ย นำมาซึ่งความเข้าใจผิดอย่างไร ความเข้าใจผิดของผู้ชายในเวลาที่ผู้หญิงพูดถึงปัญหาเนี่ย ผู้ชายจะเข้าใจไปว่าการพูดถึงปัญหาเนี่ยคือการขอคำปรึกษาเพื่อให้ผู้ชายช่วยคิดแก้หาทางหาทางแก้ปัญหาหาทางออกนะครับ ผู้ชายจึงพยายามที่จะแสดงออกซึ่งการช่วยเหลือ เพราะการช่วยเหลือคือความรัก จึงพยายามด่วนหาข้อสรุป โดยอาจจะไม่ทันฟังด้วยซ้ำว่าอารมณ์ความรู้สึกที่เธอต้องการจะเล่าของปัญหานั้นเนี่ย มันคืออะไรนะครับ เมื่อการมีการด่วนสรุปแก้ปัญหาเร็วเกินไปเวลาที่ผู้หญิงบ่นให้ฟังถึงปัญหา ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานนายไม่ดีเพื่อนร่วมงานไม่ดี เขาก็แก้ปัญหาโดยการที่อาจจะให้แนะนำว่าเออถ้างานนี้คุณไม่ชอบคุณก็ไม่จำเป็นต้องทำนะ เราหางานใหม่ได้ ผู้หญิงก็เออรู้สึกว่าคุณยังไม่ได้ฟัง คุณไม่ได้เข้าใจอารมณ์ความรู้สึกฉันเลย ไม่ได้ต้องการจะเปลี่ยนงาน แต่ต้องการจะบ่นให้ฟังว่าที่ทำงานมันเป็นยังไงนะครับ การรับมือกับความเครียดที่แตกต่างกันเนี่ยทำให้ผู้ชายเข้าใจผู้หญิงผิดไปว่าการพูดถึงปัญหาคือการขอคำปรึกษาเพื่อที่จะแก้ปัญหา และเมื่อเสนอแนะแนวทางแก้ปัญหาได้เรื่องก็ควรจะจบ ไม่ควรจะมีเหตุอะไรที่เธอจะต้องหงุดหงิดและพูดถึงปัญหานั้นต่อไปนะครับ หรือว่าประสงค์ที่สอง ที่ผู้ชายมองว่าการพูดถึงปัญหาคือการตำหนิเนี่ยบางครั้งเวลาผู้หญิงพูดถึงปัญหาให้ผู้ชายฟังทำให้ผู้ชายเข้าใจผิดไปว่า กำลังตำหนิหรือว่าพูดถึงปัญหานี้เป็นความผิดของเขาหรือเปล่า ซึ่งเมื่อเขารู้สึกแบบนั้นเขาก็จะพยายามป้องกันตัวเองโดยการโต้แย้งไม่ไม่ใช่ความผิดของเขา ซึ่งตรงนี้เนี่ยพอผู้ชายโต้แย้งผู้หญิงก็ยิ่งรู้สึกมากเข้าไปใหญ่ว่าทำไมคุณไม่ฟังฉันเลยนะครับ ในขณะเดียวกัน เวลาผู้หญิงเข้าใจผู้ชายผิด เมื่อมีการที่มีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยก็คือด้วยความที่ผู้ชายคิดได้ทีละเรื่องเนี่ยเมื่อมีปัญหาหรือที่ผู้ชายต้องการจะคิดเนี่ย ผู้ชายเนี่ย จะเข้าถ้ำไปคิดเงียบๆคนเดียว และด้วยความที่ผู้ชายคิดอยู่เสมอว่าการเล่าถึงปัญหาให้คนอื่นฟังเนี่ยเป็นลักษณะของการรบกวน ถ้าเขายังคิดเองไม่จนถึงที่สุดแล้วเนี่ยเขาไม่ไปรบกวนเพื่อขอคำปรึกษานะครับ ซึ่งผู้หญิงเองมองว่าการพูดถึงปัญหาเนี่ยเป็นการแสดงความไว้เนื้อเชื่อใจและ อนุญาตให้เธอเข้ามามีส่วนในโลกของฉัน เข้าใจปัญหาของฉัน เมื่อผู้ชาย เงียบๆคนเดียวเข้าถ้ำไม่พูดถึงปัญหาเนี่ยทำให้ผู้หญิงคิดว่า คุณไม่รักฉันหรือเปล่า คุณไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจที่จะแบ่งปันปัญหาของคุณ คุณไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจที่จะยอมให้ฉันเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตคุณในโลกของคุณ คุณไม่แบ่งปันอารมณ์ความรู้สึก คุณคิดเพียงคนเดียว ฉันจึงไม่ได้มีส่วนเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในปัญหาของคุณในชีวิตของคุณ ความเข้าใจผิดตรงนี้ทำให้ผู้หญิงเข้าใจว่าผู้ชายไม่แคร์ไม่สนใจ ไม่เชื่อมั่น ไม่เชื่อใจ ไม่ให้มันเป็นส่วนหนึ่ง เอาไว้คิดคนเดียว มีอะไรผู้ชายก็มักจะบอกไม่มีอะไรหรอก ไม่ได้มีปัญหาอะไร ผมโอเค ทั้งจริงๆเขาอาจจะไม่ได้ ไม่ได้อะไรเลยฮะเขากำลังคิดถึงปัญหานั้นอยู่ นี่ก็อาจจะเป็น ส่วนที่ทำให้ความแตกต่างในการรับมือกับความเครียดเนี่ยแตกต่างกัน ก็เข้าใจผิดกันได้ เมื่อเราปรับความเข้าใจแล้วเนี่ย เราทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้นอย่างไร ผู้ชายเนี่ยจะเข้าใจผู้หญิงได้มากขึ้นว่าเมื่อเวลาผู้หญิงเล่าถึงปัญหาให้ฟังเนี่ย ผู้หญิงไม่ได้ต้องการจะหาข้อสรุป หรือหาทางออกของปัญหานั้น และผู้หญิงไม่ได้ต้องการที่จะเล่าเพื่อที่จะตำหนิหรือพูดถึงปัญหาเพื่อที่จะตำหนิ ผู้ชายเลยนะครับ ผู้หญิงเล่าเพราะผู้หญิงต้องการให้ผู้ชายเนี่ย หรือคู่รักของเขาเข้ามามีส่วนรับรู้อารมณ์ความรู้สึกแบ่งปันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเธอ เป็นส่วนหนึ่งในปัญหาที่เธอพบเจอมานะครับ ผู้ชายเมื่อเข้าใจผู้หญิงว่าพูดถึงปัญหาด้วยเหตุวัตถุประสงค์นี้แล้วเนี่ยจึงไม่จำเป็นเลยที่จะต้องเร่งหาข้อสรุป และไม่ต้องรู้สึกผิดเพราะไม่ได้ผู้หญิงไม่ได้ต้องการจะตำหนินะครับ อีกเรื่องหนึ่งเมื่อผู้ชายมีความเข้าใจผู้หญิงเมื่อพูดถึงปัญหาแล้วเนี่ยเป็นลักษณะของการยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวคืออะไรครับ ด้วยความที่ผู้ชายเนี่ยคิดได้ทีละเรื่อง เมื่อไหร่ก็ตามที่มีเรื่องกังวลใจและยังแก้ปัญหาไม่ได้เนี่ยผู้ชายมักจะเบี่ยงเบนความสนใจไปที่เรื่องอื่น ไม่ว่าจะเป็นการดูฟุตบอลการอ่านข่าว เพื่อที่จะให้ลืมปัญหานั้นไปการเล่นเกมหรืออะไรก็ตาม ถ้าผู้ชายเนี่ยเปลี่ยนเรื่องตรงนี้มาเบี่ยงเบนความสนใจด้วยการฟังผู้หญิงเล่าถึงปัญหาของตัวเอง แล้วก็ตั้งใจฟังอย่างดีว่าเธอพูดถึงปัญหาอะไรเนี่ย อาจจะเบี่ยงเบนความสนใจของตัวเองไปได้ทำให้ตัวเองเนี่ยลืมนึกถึงปัญหาของตัวเองไปได้ อันนั้นเป็นส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองก็คือ ทำให้ผู้หญิงเองรู้สึกว่าเขาได้รับการรับฟัง เธอพูดอะไรเนี่ยเขารับฟังเธอ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะทำให้ผู้หญิงเองรู้สึกผ่อนคลายในปัญหามากขึ้น การได้พูดถึงปัญหาเป็นเรื่องของการระบายผ่อนคลายแล้วนะครับ ในขณะเดียวกันถ้าผู้หญิงเข้าใจว่าผู้ชายรับมือกับความเครียดที่แตกต่างจากกันเนี่ย แตกต่างจากผู้หญิงจะทำให้ผู้ชายผู้หญิงเข้าใจผู้ชายมากขึ้น เมื่อเมื่อไรก็ตามที่ผู้ชายมีปัญหาแล้วอยู่เงียบๆคนเดียวเนี่ย มันเป็นลักษณะที่ผู้ชายเขากำลังเข้าถ้ำเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากให้เธอมามีส่วนร่วมในชีวิตเขาหรือในโลกของเขา เพียงแต่ตัวเขามีลักษณะของการคิดได้ทีละเรื่อง เขาจึงต้องการอยู่เงียบๆคนเดียว เมื่อผู้หญิงเข้าใจแล้วเนี่ยผู้หญิงก็จะไม่รู้สึกว่าผู้ชายเนี่ยไม่แคร์ไม่รักไม่เชื่อใจไม่อยากให้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิต ผู้หญิงก็จะรู้ว่าผู้ชายต้องการเวลาเงียบๆเพื่อคิดถึงปัญหา เธอก็จะไม่วิ่งตามเขาเข้าไปในถ้ำซึ่งเป็นสิ่งต้องห้าม เพราะบนที่ปากปากทางเข้าถ้ำนั้นมีมังกรที่จะพ่นไฟใส่ผู้หญิงอยู่นะครับ เวลาที่ผู้หญิงพยายามตามผู้ชายเข้าไปในถ้ำคือเวลาที่ไปเซ้าซี้เพื่อที่จะ ฉันรู้นะว่าเธอมีปัญหา เธอบอกไม่มีปัญหา แต่ฉันรู้ว่าเธอมีปัญหา เพราะฉะนั้นพูดมาเถอะอะไรที่มันกวนใจเธอ นั่นคือลักษณะของการตามเข้าไปในถ้ำ เมื่อผู้หญิงเข้าใจความแตกต่างตรงนี้ของผู้ชายแล้วก็จะปล่อยให้เขาเข้าไปในถ้ำและเข้าใจว่าการที่เขาต้องการอยู่เงียบๆลำพังไม่ใช่ว่าเขาไม่แคร์ไม่รักนะครับ นี่คือความแตกต่างระหว่างเพศชายและเพศหญิงในเรื่องของการรับมือกับความเครียด เมื่อเราเข้าใจแล้ว เราก็จะ มีชีวิต รักที่อบอุ่น ความตั้งใจดีเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอต้องมีความเข้าใจด้วย ความรักดีๆมีได้ด้วยความเข้าใจ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ และอย่าลืม subscribe สำหรับตอนต่อไป ที่เราจะมาดูความแตกต่างของผู้ชายผู้หญิงที่เกี่ยวกับวิธีการในการให้กำลังใจของ เอ่อเพศตรงข้ามนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บั๊บอ่านมาเล่า สวัสดีครับ